ปฏิจจสมุปบาทแห่งทุพพลภาวะของมนุษย์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมัยใดราชา ผู้ปกครอง ทั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรม สมัยนั้นราชยุทธข้าราชการ ทั้งหลายก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อราชยุทธทั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรม พราหมณ์และคหบดีทั้งหลายก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อพราหมณ์และคหบดีทั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรม ชาวเมืองและชาวชนบททั้งหลายก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อชาวเมืองและชาวชนบททั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรม ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอ เมื่อดวงจันทร์และดวงอาทิตย์มีปริวัติไม่สม่ำเสมอ ดาวนักษัตริย์และดาวทั้งหลายก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอ เมื่อดาวนักษัตริย์และดาวทั้งหลายมีปริวัติไม่สม่ำเสมอ คืนและวันก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอ เมื่อคืนและวันมีปริวัติไม่สม่ำเสมอ เดือนและปักษ์ก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอ เมื่อเดือนและปักษ์มีปริวัติไม่สม่ำเสมอ ฤดูและปีก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอ เมื่อฤดูและปีมีปริวัติไม่สม่ำเสมอ ลมทุกชนิดก็พัดไปไม่สม่ำเสมอ เมื่อลมทุกชนิดพัดไปไม่สม่ำเสมอ ปัญชสา ระบบแห่งทิศทางลมอันถูกต้อง ก็แปรปรวน เมื่อปัญชสาแปรปรวน เทวดาทั้งหลายก็ระส่ำระสาย เมื่อเทวดาทั้งหลายระส่ำระสาย ฝนก็ตกลงมาอย่างไม่เหมาะสม เมื่อฝนตกลงมาอย่างไม่เหมาะสม พืชพันธุ์ข้าวทั้งหลายก็แก่และสุกไม่สม่ำเสมอ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อมนุษย์ทั้งหลายบริโภคพืชพันธุ์ข้าวทั้งหลาย อันมีความแก่และสุกไม่สม่ำเสมอ ก็กลายเป็นผู้มีอายุสั้น ผิวพรรณทราม ทุพพลภาพ และมีโรคภัยไข้เจ็บมาก ข้อความต่อไปนี้ได้ตรัสถึงภาวะการที่ตรงกันข้าม ผู้ศึกษาพึงทราบโดยปฏิปักษ์นัยโดยตลอดสาย